ไม่อยากจะเชื่อครับทุกคนนี่คือคลิปแรกของโลกนะครับสำหรับนกคู่นี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวผมเล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะได้อยู่ที่เฟเซอร์ฮิลหลังจากที่แข่งดูนกเสร็จเนี่ยพอมีเวลาเหลือช่วงบ่ายๆนะครับก็เลยขอแวะมาดูหนึ่งในนกที่หายากที่สุดของที่นี่หน่อยครับขออนุญาตใช้คำว่าลุ้นนะครับเพราะโอกาสเจอเนี่ยน้อยมากๆครับเป็นนกที่ถ่ายยากหากินอยู่ที่พื้นนะครับแต่สีสันเนี่ยสวยสุดๆเลยครับตัวนี้นั่งรอมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็มีนกตัวหนึงกระโดดมานี่คือนกเขนสีฟ้าหางขาวตัวเด็กนะครับไม่ใช่นกเป้าหมายของเรานะครับรอกันต่อครับแล้วอยู่ๆพวกผมก็ได้ยินเสียงนกชนิดนี้มาจากอีกฝั่งนึงครับเลยรีบตามมาดูสุดท้ายก็เจอจริงๆครับนี่แหละครับคือ Marble Wren Babbler เป็นหนึ่งในนกที่ผมอยากเห็นมากๆนะครับแต่ด้วยพฤติกรรมที่รวดเร็วนะครับถ่ายรูปยากมากๆชอบอยู่ในพื้นที่มืดๆแต่สุดท้ายก็เป็นที่มาของรูปสุดประทับใจของผมในวันนี้นะครับยอมออกมาโล่งๆโอกาสที่จะเจอแบบนี้ยากมากๆนะครับไม่ใช่นกไทยนะครับเลยไม่มีชื่อไทยครับแต่ผมขอตั้งชื่อให้เป็นนกจูเต้นลายหินอ่อนแล้วกันนะครับที่มาก็คืออกที่เป็นลายหินอ่อนสวยมากๆครับเจอได้แค่บนภูเขาสูงในประเทศมาเลเซียและสุมาตราเท่านั้นนะครับและยิ่งไปกว่านั้นครับผมโชคดีมาช่วงที่น้องจับคู่กันพอดีเลยนะครับเลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับมีทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับที่มีคนถ่ายคลิปวิดีโอได้ถึงสองตัวในคลิปเดียวกันครับเพราะปกติแล้วก็เป็นนกที่ลึกลับและถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยก็ยากอยู่แล้วนะครับสุดท้ายขึ้นมาทุกคนก็ดีใจมากๆครับสำหรับการเจอในวันนี้ทำให้เป็นการปิดทริปดูนกต่างประเทศครั้งแรกของผมอย่างสมบูรณ์แบบ